ผมบอกแล้ว น้ำมงไม่น่ามาหรอก
ทำไม
หมดก่อนเหล้าจะดองอีก
เอาแล้ว
อัดวิดีโอดิ
เออ แม่งเมมแม่งน้อยว่ะ
ฮะ
เมมมันน้อย เดี๋ยวก่อนเงินเดือนออกกูจะไปนั่นเว้ย วิดีโอแล้วก็วิดีโออัดคลิป <laughs> ไอ้เก็บไปไหนวะนะ
เฮ้ยรถไฟวิ่งผ่านที่นี้เดี๋ยววะ
รถไฟอะไร
เนี่ยเสียงรถไฟมันยัง
ไม่ใช่
มอไซค์เปล่า
เสียงบุ๊บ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 
ภายนอกอ่ะ
เหมือนพวกรถไฟเลย
ตอนกระดกด้วยถ่ายตอนกระดก
อ่ะดกเลย
เซมังคุเตะ คีโดคีโดคังดัก
<laughs>
ชุ่มคอ
อ่ะสวย อืม นี่หมาบ้านผมครับ หน้าตาอย่างนี้แหละ หืม
รับเก้าแล้ว